สองเพื่อนรักที่เติบโตมารุ่นราวคราวเดียวกันตั้งแต่เด็กอย่างกับทิดมั่นและทิดแก้วที่เกิดมาในครอบครัวชาวไร่ชาวป่ามีหมู่บ้านอยู่กลางดงป่าหนาลึกคือหมู่บ้านดงประดาในและอีกสองหมู่บ้านในละแวกเดียวกันนอกจากนั้นก็ต้องออกจากป่าดงไปอีกไกลมากกว่าจะมีหมู่บ้านหรือแหล่งชุมชนอื่นๆที่มีผู้คนอาศัยก็เลยไม่ค่อยสะดวกกับการเดินทางไปมาซึ่งสมัยก่อนก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องติดต่อกันนักชาวบ้านมีวิถีชีวิตอยู่กันแบบไหนก็อยู่กันแบบนั้นไม่เคยเปลี่ยนและไม่เดือดไม่ร้อนหรือแทบจะไม่ค่อยมีใครเจ็บป่วยเลยโดยซ้ำหากว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็จะมีผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญทั้งในด้านยูกยาสมุนไพรและวิชาอาคมไสยเวทที่มีความเข้มขลังคอยช่วยเหลือปัดเป่าให้ผ่อนคลายลงไปได้ชาวบ้านในแถบนั้นเองก็ยังมีวิชาอาคมติดตัวกันแทบทุกคนเพราะต้องใช้ชีวิตเสี่ยงภัยอันตรายทั้งจากสัตว์ป่าที่ดุร้ายและอาถรรพ์ต่างๆในผืนป่าที่ต้องเข้าไปหากินเก็บผักเก็บหญ้าหรือล่าสัตว์เรื่องความชำนาญในการล่าหรือหาของป่าที่มีค่าหายากมากินมาใช้ก็เลยไม่มีใครจะเกินชาวบ้านในสามหมู่บ้านนั้นทิดมั่นกับทิดแก้วเรียนรู้เรื่องการล่าและวิชาไสยเวทมาตั้งแต่สมัยเด็กๆและเป็นเด็กหนุ่มรุ่นหลังๆที่เริ่มออกไปเที่ยวเตร่นอกพื้นที่ของตนเองที่นอกเหนือจากสามหมู่บ้านแล้วก็ยังออกไปที่หมู่บ้านอื่นๆที่เป็นเมืองมีความเจริญและอยู่ห่างไกลออกไปแม้จะใช้เวลาเดินทางกันเป็นวันสองวันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆเพราะสามารถจะกินอยู่หลับนอนกลางป่าได้อย่างสบายไม่ต้องกลัวอะไรไปถึงไหนต่อไหนกันได้เพียงแค่สองคนเท่านั้นไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นเมื่อไปต่างถิ่นได้พบเจอกับสิ่งแปลกๆใหม่ๆก็มีความตื่นตาตื่นใจในหมู่บ้านของตนไม่เคยมีงานลื่นเริงสังสรรค์อะไรที่นอกเหนือจากงานบวงสรวงตามประเพณีเท่านั้นเมื่อไปเจองานวัดพบปะผู้คนมากมายก็เพลิดเพลินเจริญตาเงอะงะเส่อซ่าตามประสาเด็กหนุ่มชาวป่าชาวดงจนไปขวางหูขวางตาเด็กหนุ่มเจ้าถิ่นเข้าหลายกลุ่มจนมีเรื่องมีราวชกต่อยกันขึ้นหลายครั้งหลายหนซึ่งแม้ว่าทิดมั่นกับทิดแก้วจะมีกันเพียงแค่สองคนเท่านั้นแต่กลับไม่ได้มีความเกรงกลัวต่อคู่อริที่มีมากกว่าเพราะคิดว่าต่างก็มีมือมีเท้าเช่นกันจะไปกลัวอะไรแต่เด็กหนุ่มพวกนั้นมันไม่ได้มีแค่มือแค่เท้าอย่างที่คิดไว้อาวุธมีดไม้ที่เด็กหนุ่มพวกนั้นใช้กันเป็นประจำเวลาที่มีเรื่องมีราวกับกลุ่มอื่นๆจนต่างฝ่ายต่างก็บาดเจ็บกันไปทั้งสองฝ่ายสองหนุ่มไม่รู้มาก่อนก็เลยถูกลุมกระหน่ำตีลันฟันแทงแบบไม่ทันตั้งตัวแต่สุดท้ายกลุ่มเด็กหนุ่มเจ้าถิ่นพวกนั้นก็ต้องพากันตกใจแตกกระเจิงเพราะว่าคมมีดหรือว่าไม้ไม่ได้ทำอะไรให้ทั้งสองหนุ่มหยุดได้แต่อย่างใด ยังคงบ้าระห่ำไล่ชกไล่เตะด้วยความเดือดดาลไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนแถมตามร่างกายไม่พบว่ามีบาดแผลแม้แต่รอยเดียวด้วยซ้ำทั้งที่เสื้อผ้านั้นขาดวิ่นแทบจะไม่มีชิ้นดีทั้งคู่ถึงได้รู้ว่าทิดมั่นกับทิดแก้วนั้นหนังเหนียว เด็กหนุ่มที่อยู่ในเมืองนอกป่านอกดงไม่เคยพบเจอกับเรื่องแปลกแบบนั้นมาก่อนก็ตกใจพากันวิ่งหนีกระเจิงแม้มีพวกมากกว่าแต่กลับสู้คนสองคนไม่ได้เจอเข้าไปหลายครั้งหลายหนจนไม่มีใครกล้ามาตอแยด้วย ทั้งทิดมั่นและทิดแก้วก็ยังหนีออกไปเที่ยวเตะอยู่แบบนั้นทุกๆปีไม่เคยคิดว่าตนเองมีดีอะไรมากมายเหนือคนอื่นเพราะเข้าใจว่าเรื่องวิชาอาคมไสยเวทคนอื่นๆก็คงจะมีกันทุกๆที่ แต่ความเป็นจริงแล้วคนในเมืองไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องราวแบบนี้มากนักและไม่เคยได้พบเห็นมาโดยตาของตนเองโดยซ้ำไปจวบจนได้ถูกเกณฑ์เข้าไปฝึกเป็นทหารอยู่ในจังหวัดอื่นด้วยกันทั้งคู่ เหมือนว่าดวงของทั้งสองจะแยกกันไม่ออกถึงได้ต้องเข้าไปอยู่ในค่ายทหารถึงสองปีเต็มๆไม่มีโอกาสจะได้กลับมาเยี่ยมเยือนบ้านเกิดของตนเองแม้แต่ครั้งเดียวเพราะว่าสมัยก่อนการเดินทางไปมาหาสู่กันนั้นยากลำบากมากกว่าจะไปจะมาก็หมดเวลาที่ถูกปล่อยให้ได้พักจึงเลือกที่จะไม่กลับแต่สุดท้ายก็ได้ปลดประจำการออกมาทั้งคู่เดินทางเข้ามาถึงในตัวเมืองที่เคยออกมาเที่ยวเตร่ครั้งที่มีเรื่องมีราวอยู่หลายปีเมื่อครั้งสมัยที่เป็นหนุ่มรุ่นคึกคะนองมาประจบเข้ากับในเมืองนั้นมีงานวัดเข้าอีกถึงสามวันสามคืนเช่นเดิมทั้งคู่จึงได้แวะพักเปิดหูเปิดตาอยู่ที่นั่นด้วยการอาศัยพักกินนอนอยู่ที่วัดแถวๆนั้นเรื่องราวของเจ้าถิ่นที่คอมเมนต์หนุ่มต่างถิ่นก็มีเกิดขึ้นเหมือนเมื่อครั้งก่อนซึ่งมันก็เหมือนว่าจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วๆไปไม่ว่าที่ไหน และยิ่งเห็นว่าทิดมั่นกับทิดแก้วใส่ชุดทหารอยู่ด้วยกันก็ยิ่งมั่นไส้แม้จะไม่เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนก็ตามและทั้งทิดมั่นและทิดแก้วก็ไม่เคยทิ้งลายนักเลงเก่ามีเรื่องก็ไม่เคยหวั่นเคยหวาดกลัวใครหน้าไหนอยู่แล้ว แม้ครั้งนี้จะรู้ว่าอาจจะมีมีดพระของมีคมพุ่งเสียบเข้ามาใส่ร่างของตนเหมือนที่เคยเจอก็ยิ่งมั่นใจว่ามันจะไม่สามารถระคายผิวของตนทั้งสองได้แน่ๆแล้วก็เป็นไปอย่างที่คิดไว้เมื่อหนุ่มๆเจ้าถิ่นเห็นท่าว่าจะหยุดทหารเกณฑ์ปลดประจำการทั้งสองคนไม่ได้ก็เริ่มใช้เครื่องทุ่นแรงทั้งมีดพระที่พกมาเข้ากระหน่ำตีลันฟันแทงทิดมั่นและทิดแก้วไม่ยั้งจนแม้แต่พวกเดียวกันเองยังตกใจและหวาดเสียวพากันถอยห่างออกหลบมีดไม้กันวุ่นวายไปหมดแต่กระนั้นแล้วก็ยังไม่สามารถจะหยุดอารมณ์เดือดดาลของทิดมั่นกับทิดแก้วได้เพราะนักเลงกระจอกที่สู้ไม่ได้สุดท้ายก็ใช้เครื่องทุ่นแรงแม้แต่พวกก็มีมากกว่าก็ยังเอาเปรียบแทบไม่รู้สึกละอายใจ ไล่ชกไล่กระทืบไม่เว้นหน้าไหนทั้งสิ้นจนหมอบขาตีนไปหลายคน ที่เหลือก็พากันวิ่งหนีกระเจิงไปตามเคยเสื้อผ้าของทิดมั่นและทิดแก้วก็ขาดวิ่นดูหน้าหวาดเสียวหากว่ามีรอยคมมีดก็คงจะเป็นบาดแผลขนาดใหญ่และลึกแต่ว่าทั้งคู่กลับไม่มีเลือดไหลออกมาแม้แต่หยดเดียวและก็ไม่เห็นว่ามีบาดแผลใดๆตามร่างกายแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่มาระงับเหตุก็ยังพากันตกตะลึง เมื่อล่วงเข้าช่วงบ่ายๆของวันสุดท้ายของงาน ทิดมั่นกับทิดแก้วก็ตัดสินใจจะเดินทางกลับบ้านเกิดของตนเพราะไม่มีอารมณ์อยากจะเที่ยวต่อพากันเดินมุ่งหน้าออกจากเมืองเข้าไปในเขตป่าดงที่คุ้นเคยทันที จนค่ำมืดก็พากันสร้างที่พักด้วยการมัดห่างขึ้นบนต้นไม้เหมือนสมัยที่เป็นพราน เพราะต้องเดินทางไปอีกไกลกว่าจะถึงหมู่บ้านของตนเอง มัดห่างเสร็จก็ค่ำพอดีพอได้เห็นแสงลำไรลำไรจู่ๆสายตาก็เหลือบไปเห็นแสงไฟอยู่กลางป่าเหมือนว่าจะมีกองไฟ เพราะว่ามันมีอยู่หลายกองเหมือนว่าจะมีคนอาศัยอยู่ในป่าทั้งคู่ก็ดีใจว่าคงจะมีชาวบ้านมาอาศัยอยู่เพราะว่าตนก็จากไปตั้งสองปีเต็มๆจะได้เข้าไปขออะไรกินรองท้องและขอพักสักคืน วันข้างหน้าอาจจะมีโอกาสได้พึ่งพากันได้อีกทั้งคู่รีบปีนลงจากนั่งห้างเดินดิ่งเข้าไปยังแสงไฟที่อยู่ห่างออกไปพอสมควร แต่ยิ่งเข้าไปใกล้ก็ยิ่งรู้สึกแปลกๆเพราะสังเกตเห็นว่ามีแต่คนยืนถือปืนอยู่ในมือนับสิบคนล้วนแต่เป็นชายฉกรรจ์ทั้งสิ้นเหมือนไม่ใช่ชาวบ้านทั่วๆไป และดูเหมือนว่ากำลังจะพากันออกไปไหนมืดๆค่ำๆสักที่ ก็เลยเกิดความสงสัยแอบเข้าไปสังเกตการอยู่ห่างๆ ถึงได้พอจะเดาความได้ว่าคงจะเป็นโจรป่าดูจากท่าทางการแต่งตัวอาวุธและผ้าที่โพกหัวมันคงแอบมาตั้งซุ้มอยู่แถวนี้เพราะไม่ค่อยจะมีชาวบ้านผ่านไปมาพวกมันคงจะเตรียมออกไปปล้นที่ไหนสักที่เพราะว่าช่วงนี้มีงานประจำปีชาวบ้านพากันออกไปเที่ยวหมดคงจะเหลือไว้เพียงแต่คนแก่ที่เฝ้าบ้านเท่านั้นน่าจะเป็นช่วงโอกาสให้พวกมันได้เข้าปล้นเอาทรัพย์สินของชาวบ้าน ทิดมั่นและทิดแก้วรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงต่อ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่จะได้ใช้วิชาอาคมไสยเวทด้วยความตั้งใจ และก็ไม่รู้ว่าโจรป่ากกนี้มันมีวิชาอาคมเหมือนกันหรือไม่เพราะเคยได้ยินมาว่าพวกโจรผู้ร้ายส่วนใหญ่มักจะมีวิชาอาคมถึงสามารถจะเอาตัวเองรอดได้แถมว่าพวกมันยังมีปืนกันทุกคนอาจจะลำบากกว่ามีดพร้าอย่างที่เคยเจอมา โจรพวกนี้มันยังมีความโหดเหี้ยมเป็นนิสัยเดิมอยู่ด้วยทิดมั่นก็เลยใช้อาคมที่มีความชำนาญที่พรานใช้กันเป็นประจำก็คืออาคมเรียกสัตว์ป่าเรียกฝูงควายป่าและสัตว์ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆอย่างเช่นช้างป่าให้เข้ามา ส่วนทิดแก้วก็ใช้อาคมเรียกสัตว์เลื้อยคลานและงูมีพิษมุ่งตรงเข้ามาทุกทิศทุกทางเข้าไปที่ซุ้มโจรนั่นพวกมันกำลังจะพากันออกไปพอดี แต่ก็พากันตกใจเสียงอึกทึกคึกโครมของฝูงควายป่าและมีเสียงช้างดังมาแต่ไกลมองซ้ายมองขวาเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บางก็วิ่งหนีบางก็ยิงปืนไล่เสียงดังสนั่นคู่เดียวกระกระโจนหยองแหยงเหมือนเจอกับสัตว์เลื้อยคลานเข้าให้แล้วบางคนวิ่งเข้ามาทางของทิดมั่นกับทิดแก้วก็เลยถูกน็อกด้วยกำปั้นของทิดแก้วแบบไม่ทันระวังตัวจนหลับคาที่ทิดมั่นคว้าได้ปืนหนึ่งกระบอก ก็ยิงสวนใส่เข้ากลุ่มโจรพวกนั้นทันทีด้วยความชำนาญพอพวกมันรู้ตัวก็ยิงสวนกลับมาเช่นกันฝูงสัตว์ที่เรียกมาได้ยินเสียงปืนก็พากันตกใจวิ่งหนีกระเจิงออกไปไม่รู้ทิศรู้ทางอาคมไสยเวทก็คลายไปด้วย แต่ก็ทำให้โจรพวกนั้นมันแตกกระเจิงไปด้วยความตกใจเช่นกัน ทั้งยิงปืนป้องกันและถูกทิดมั่นยิงล้มลงไปอีกหลายรายแต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกมันตายและยังพากันหนีไปได้จนหมด พวกมันคงจะพากันตกใจเพราะคิดว่าถูกเจ้าหน้าที่ล้อมเข้าไว้แล้วสุดท้ายก็ทิ้งไว้เพียงแค่กองไฟสามสี่กองหนีเอาตัวรอดกันไปหมด ทิดมั่นกับทิดแก้วก็ถูกกระสุนปืนเช่นกันแต่มันก็ไม่ได้ระคายผิวแม้จะหวั่นๆอยู่บ้างเพราะเคยเจอแต่มีดพระของมีคมเท่านั้น แต่ก็ยังนับว่าโชคดีอาคมมีความเข้มขลังกันกระสุนได้เป็นอย่างดีไม่แพ้อาวุธจำพวกของมีคมแถมยังช่วยไม่ให้ชาวบ้านแถบนั้นถูกกลุ่มโจรก๊กนี้ปล้นเอาทรัพย์สินไปได้ด้วยแม้ว่าเมื่อครั้งเป็นทหารเกณฑ์จะไม่มีโอกาสได้ออกไปรบราฆ่าฟันที่ไหนตามหน้าที่ของชายชาติทหาร แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือชาวบ้านไว้ได้เช่นกันสมกับที่มีวิชาความรู้หลายด้านเอาไว้ใช้ประโยชน์นอกเหนือจากมีไว้ป้องกันตัวจากอาถรรพ์ต่างๆและสัตว์ป่าดุร้าย รวมทั้งมีเรื่องมีราวกับใครต่อใครประสาหนุ่มวัยนักเลงทั่วไปนั่นเอง